ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2547 นะครับ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2561 กันนะครับ ในวงเล็บ 17 คำว่าเงินรายรับ ก็หมายความว่าเงินทั้งปวงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจัดเก็บหรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ หรือจากนิติกรรม และเงินอุดหนุนจากรัฐบาลที่นำฝากบัญชีเงินฝากกระทรวงการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนเงินอุดหนุนที่กระทรวงการคลังเนี่ยเป็นผู้จ่ายเงินแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ นี่คือความหมายของคำว่าเงินรายรับนะครับ ในวงเล็บ 18 เงินนอกงบประมาณ เงินนอกงบประมาณก็หมายความว่าเงินทั้งปวงที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เว้นแต่เงินที่ปรากฏตามงบประมาณรายจ่าย และเงินที่รัฐบาลอุดหนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยระบุวัตถุประสงค์นะครับ ตรงนี้หมายความว่า ปกติเนี่ยท้องถิ่นเขาจะจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี ที่เขาได้ประมาณการรายรับไว้นะครับ เงินใดที่ไม่ได้อยู่ตาม งบประมาณรายจ่ายประจำปี ก็ถือว่าเป็นเงินนอกงบประมาณนะครับ ในวงเล็บ 20 เงินยืม หมายความว่าเงินงบประมาณหรือเงินนอกงบประมาณ หรือเงินอุดหนุนที่รัฐบาลให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยที่ไม่ต้องจัดทำข้อบัญญัติ หรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จ่ายให้แก่บุคคลใดยืม เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ หรือปฏิบัติราชการอื่นใดนะครับ